สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเช่นเดิมนะครับกับสิกการประโชคสับผู้คุยใจที่เกี่ยวข้องกับสื่อใจนะครับเป็นคนเรียกว่าคุยตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับดีดีแย่ๆครับมาอยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูแม่บอกต่อนะครับเป็นรายการสำหรับการเรียนไหมนะครับก็นับว่าเป็นหนึ่งรายการหลักที่เรามาไม่สไตล์ผมได้จะไม่สบายกับเส้นนะครับพยายามในการรีวิวนะครับเจแต่ละคนไม่สุดไปไม่ได้นะครับทั้งคนที่ดูแล้วและยังไม่ดูนะครับจะมีครับผู้อยากใครที่วอเทียจะดูกันไปบ้างแล้วกล่าวไปรายการปวงพระจับสไตล์หลักของช่องผมนะครับเพราะฉะนั้นการฟังการรีวิวของผมนั้นก็โปรดใช้ใจรับชมในการรับฟังด้วยนะครับโอเคครับถ้าชอบเลยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากชนะขอบคุณมากครับติดตามกันครับขอฝากเชื่อในการนี้นะครับขอบคุณมากครับว่าคุณอยากสดผมนะครับไม่ได้ข้างล่างครับโซเชียลและเบอร์เชียลและสถานบุคคลนะครับโอเควันนี้ก็กับการรีวิวเมซัมเมอร์สองพันยี่สิบห้าเช่นเดิมนะครับกับเรื่องที่สิบเอ็ดครับผมเป็นอนิเมะแนว comedy นะครับผมแนวยูรินะครับ girl love ของเราและเป็นฮาเร็มซะด้วยอ่านะครับผมเลยเรื่องใครหลายคนน่าจะสนใจนอนกับเรื่องราวของสาวตัวเดี่ยวที่หวังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนมัธยมปลายนะครับได้รู้จักสาวมาดคูนะครับสาวมาดคุณหนูของเราที่ตรงข้ามกับเธอนะครับก็เมื่อต้องการให้เธอเป็นเพื่อนนะครับแต่ตัวของเขากลับว่าหลงรักเธอนะครับและการคบเป็นแฟนครับแล้วก็อ่าเป็นการพิสูจน์เรื่องราวความรักระหว่างเพื่อนสนิทกับแฟนแบบไหนจะดีกว่ากันครับผมก็นับว่าเป็นซีรีส์แนวยูริอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกว่าน่าสนใจดีนะโอเคครับก็เสียครับจากพวกกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Watashi ga Koibito ni Nareru wo นาใจมุริมุรินะครับมุริจานาคตะนะครับผมหรือชื่อไทยให้เป็นแฟนได้ไงไม่เอาไม่เอาไม่ไหวหรอกนะครับหรือว่าจะไหวนะเออตามนั้นนะครับโอเคเออประโยคเมื่อกี้ผมประโยคชื่อเรื่องเนี่ยผมผมพูดแบบ <laughs> มันจะพูดเพิ่มไปด้วยนะ <laughs> อันนี้นะครับตามนั้นแหละอ่ะโมริจานาคตะนะครับผมก็หรือว่าจะไหวนะหรือให้เป็นแฟนก็ไม่เอาหรอกนะครับผมไม่ไหวหรอกนะก็รอดูกันนะครับเรื่องนี้ไงบ้างเอาละเกินนำกันนะครับในซัมเมอร์สองพันยี่สิบห้านะครับก็นับว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจนะแต่เรื่องก็มีอนิเมะที่สนุกสนานมากมายนะครับก็นับว่าเป็นซีซั่นที่สนุกจริงๆนะมีอนิเมะที่คุณภาพอะไรต่างๆมากมายที่เราเห็นกันหนึ่งในนั้นนะครับกับอนิเมะแนวยูริที่หนึ่งเรื่องที่เรียกว่าใครคนรอคอยและอยากดูกันก็คือตัวของให้เป็นแฟนได้ไงไม่เอาไม่ไหวหรอกหรือว่าจะไหวนะนะครับผมก็รอดูกันนะครับว่าเรื่องนี้ไงบ้างนะโอเคครับสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับเรื่องนี้นะครับถ้าเป็นบ้านเรานะครับเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทั้งหมดสามที่นะครับก็คือ Crunchyroll หนึ่งนะแล้วก็ใน YouTube ครับผมอันนี้วันเอเชียและวันไทยแลนด์ครับเรื่องนี้ลงใน YouTube ด้วยนะดูฟรีนะครับและอีกที่หนึ่งครับผมบิวิลินั่นเองครับผมก็ซื้อในบิวิลิของซีเข้ามาเยอะเหมือนเดิมนะโอเคครับใครสะดวกแอปไหนเอ้ยเดี๋ยวนะ รู้สึกจะบิวิลิจะไม่ดูฟรีแล้วอันนี้วันจะเป็นอันนี้วันนุนตา ให้ผมใจไม่ผิดนะน่าจะใช่นะครับตามนั้นแหละโอเคประมาณนี้นะเพราะว่าผมไม่ได้เช็คอันนี้วันเลยผมมาดูในบิวิลิบิวิลิมันติดอ่ามันติดพรีเมียมเออตามนั้นนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับก็อย่าลืมนะขอร้องมีสิทธิ์ที่เราดูกันนี่ถามจริงพี่ที่ไหนเหรออะไรที่เข้ากันไล่อะไรคนสนุนยาขอเสพกันต่อไปผมว่าอุดหนุนของเสพกันเยอะด้วยนะครับโอเค เราพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์นี้นะ คือต้องพูดว่ามันเป็นแนวยูริที่เรียกได้ว่ามันก็มีน้อยในวงการเนี่ยแหละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนว cute กว่าแนว cuting อะนะ เออแนวผู้หญิงทำอะไรกันแนว slice of life อะไรก็ตามมาแต่ว่าเป็นแนวยูริรักกันอะไรก็ตามค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรนะครับ ตามนั้นแหละก็น้อยๆอยู่ก็เลยเรียกว่าเป็นเรื่องที่สนใจอยู่บวกกับคอนเซปต์เรื่องราวของอนิเมะแนว comedy ฮาเร็มโรแมนติกเนี่ยก็รอดูแล้วกันว่าเป็นไงบ้าง แต่ก็ต้องพูดว่าแนวโรแมนติกที่ผมชอบชอบอะไรแต่มันต้องมีศิลปะการเล่าเรื่องที่ดี แล้วก็เนื้อเรื่องที่ดีผมไม่รู้กันว่า เรื่องนี้จะถึงแม้จะเป็นแนวยูริแต่เป็นเรื่องที่ผมแบบผมก็ต้องวัดระดับกับแนวโรแมนติกเหมือนกันก็ต้องรู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นไงบ้างนะครับผมผมก็เลยไม่ได้คาดหวังกับมันเท่าไหร่กับแนวโรแมนติกกันเนาะโอเคครับก็โซโลทำโซโลมาเธอร์หรือผมจะเรียกตามภาษาผมคือโซโลแม่มึงนะครับผมก็ ผลงานของโซโลนี้ถามว่ามีผลงานเช่นอาริโฟริตะกับแพนโซโลไม่สมเลิฟในภาคที่ไอภาคที่สองเนาะของอาริโฟริตะก็ต้องบอกว่าผลงานเรื่องงานภาพอ่ะเราไม่ได้มีปัญหากับมันเท่าไหร่งานภาพก็กลางๆเลยครับตามแต่ด้านของเนื้อเรื่องว่ากันอีกทีนึงเรื่องงานภาพก็ของโซโลมาเตอร์อย่างเช่นแผนโซโลไม่สมเลิฟก็นับว่าเป็นงานภาพที่ค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่งานภาพของโซโลมาเตอร์ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกตามนั้นนะครับผู้กำกับคนเขียนบทนะครับผู้กำกับคืออิจิยูมานัตสึมินะครับก็เรื่องนี้ก็กับเรื่องแรกนะครับแล้วก็คนเขียนบทครับอาราคาวะนะครับนารุอิสะครับผมก็ถ้าเป็นผลงานเล่าสดของเขาคือแผนสโลไม่สมเลิฟนะครับผมนั่นแหละที่เรารู้จักกันนะครับยศกาโนโซระนะครับผลงานในอดีตนะบูซีดคิงดอมสองภาคแรกนะครับผมอาโอโตคุตัวจริงขั้นเทพนะครับผมผู้กล้าอ่าผู้กล้าจับผู้เอ่อจอมาผู้กล้าจับคู่กุโลกนะครับตามนั้นแหละทาราฟอร์มาภาคสองนะครับที่เราน่าจะรู้จักกันดีนะไวฝันปั้นแก้วหมากอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ มีประสบการณ์การเขียนแนวโรแมนติกนะครับผมของโซเดียกัน อันนี้ก็ต้องเราดูกันเป็นไงบ้างนะเอาล่ะมาพูดถึงความรู้สึกหลังรับชมนะครับผมก็ถ้ามีการพูดคุยเนื้อหาอะไรก็กล่าวขอไว้การรับปวงที่มันจะมีการ spoil อยู่บ้างนะครับตามนั้น โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์ให้เป็นแฟนได้ไงไม่เอาไม่ไหวหรอกนะครับผมหรือว่าจะไหวนะชื่อไทยยาวมากนะก็เป็นแนวยูรินะครับกับเรื่องราวอามาโมริเรนาโกะนะครับสาวโดดเดี่ยวที่หวังจะเปลี่ยนให้ตนเองนั้นตอนมัธยมปลายนะครับเปลี่ยนตนเองตอนมัธยมปลายนะจะรู้จักโอซึกะไมนะครับผมสาวมาดนะครับคุณหนูที่ตรงข้ามกับเธอนั้นเมื่อเธอเอ่อเมื่อเธอเมื่อต้องการให้เธอเป็นเพื่อนนะครับแต่ไม่กลับออกหลงรักเธอต้องการคบเป็นแฟนนะครับจึงท้าทายกันนะครับให้ลองคบกันสองแบบเพื่อพิสูจน์ว่าระหว่างเพื่อนสนิทกับแฟนแบบไหนจะดีกว่ากันครับเรื่องราวประมาณนี้ของซีรีส์อ่าให้เป็นแฟนได้ไงไม่เอาไม่ไหวหรอกนะครับตามนั้นก็คะแนน เอ็ม แอล นี้ ดี บี list นะก็คะแนน เอ็ม แอล อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีเลยนะครับ เจ็ดจุดหกเจ็ด ครับผมสวยหรูกับไม่แนวโรแมนติกอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมอันนี้ ดี บี ครับอยู่ที่ หกจุดสี่สอง ครับก็สวยหรูเช่นกันนะครับแล้วก็AniList ครับผม เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็เป็นหนึ่งในเมแนวยูริยุคนี้ที่คะแนนสูงนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะก็ต้องรอดูว่าคุณภาพของซีรีส์นี้เป็นไงบ้างนะครับเอาล่ะส่วนสุดท้ายนะครับซีรีส์นี้ประมาณสิบสองตอนเป็นไงบ้างแล้วก็ ล่าสุดเหมือนว่าจะประกาศ movie นะครับหลังจากฉายจบก็ประกาศ movie ซึ่ง movie ก็เป็นเรื่องต่อก็อันนี้ <laughs> อันนี้แล้วผู้ชมที่ปกติคงจะบอกว่าทำทำทำไมอ่ะเออเข้าใจใช่ไหมเพราะกว่าพวกเราจะได้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์จริงๆคือสักพักใหญ่เลยใช่ไหมว่าเราจะดูในเรื่องต่อกับในเรื่องอีกตัวละครหนึ่งอะไรวะเนี่ยเพราะจริงๆแล้วอ่ะเนื้อเรื่องของซีรีส์ซีรีส์เนี่ยถ้าคุณดูจากปกนะ คุณน่าจะรู้กันว่ามันจะมีตัวละครหนึ่งที่จะเพิ่มเข้ามาในบทต่อซึ่งก็ไม่ได้เล่าต่อครับในเรื่องมันต่อก็คือไปเล่าใน movie ครับผมก็ง่ายๆครับผมอยากอยากขายเพื่อเอารายได้มากกว่าเดิมเพราะว่าตัวของทีวีซีรีส์ยังไงรายได้มันก็จะดูลดลงเพราะเรื่องมีเรื่องลิขสิทธิ์โฆษณาอีกแต่ว่าถ้าเป็น movie อ่ะถ้าไปฉายในโรงก็มันก็การันตีว่าอาจจะไม่ได้ขาดทุนขนาดนั้นไงมันก็เลยพอที่จะแบบ ได้รอดอยู่อะไรก็ตามแต่ว่าสำหรับผมมองว่าทำเนื้อเรื่องต่อไปเลยมันจะดีกว่าไงจะได้เรื่องครบแล้วก็ปูให้แบบเป็นความรักแย่งความสัมพันธ์สี่คนไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ มันก็มีปัญหาเพราะตอนนี้คือแบบมันก็มีตัวละครปูอย่างเช่นไมมีซาสึกิ มีตัวของแบบ อ่าไอตัวของอาจิไซอาจิโซอย่างเงี้ยแล้วตัวของอาจิไซเนี่ยตัวของน้องอาจิอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวของโฮฮาที่จะปูมาใน movie ก็ถ้าคุณได้เห็นตัวอย่างได้เห็นไปตัวของไอ้นี่มาแล้วโปสเตอร์มาแล้วคุณก็จะเห็นว่ามันอาจจะมีตัวละครหนึ่งที่ มันน่าจะปูได้มากกว่านี้นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็แบบ เออก็กักไปอยู่ movie ซึ่งก็น่าเสียดายที่แบบถ้าคุณอยากดูเรื่องที่มันแบบสมบูรณ์มากกว่านี้มันก็คงต้องไปดูเราดู movie ซึ่งอันนี้มันก็เป็นปัญหาใหญ่ของซีรีส์นี้ก็คือ อ่ามันเป็นแนวโรแมนติกอะคือต้องพูดว่า ถ้าพูดถึงความเป็นยูริอะ ในยุคในปัจจุบันนี้เลยนะผมว่าเรื่องเนี้ยน่าจะเป็นหนึ่งเรื่องที่เป็นแนวยูริที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดเท่าไหร่เออเพราะว่าปีที่แล้วจะมีเรื่องซีเรียสเรื่องหนึ่งนะที่เป็นแนวยูริเหมือนกันนะซึ่งก็นับว่าถ้าเป็นในยุคนี้ในยุคสองพันยี่สิบเป็นต้นมาผมว่าอาจจะเป็นหนึ่งในแม่แนวยูริที่ไม่กี่เรื่องเท่านั้นที่จะรู้สึกว่าเราดูแล้วรู้สึกโอเคกับมันอะเพราะจริงๆแล้วอะแล้วถ้าเราพูดถึงแค่บางความโรแมนติกเนี่ยเราไม่นับความเป็น girl love เลยนะโรแมนติกอย่างเดียวอะผมว่าศิลปะการเล่าเรื่องของแม่แนวโรแมนติกอะผมจะพูดในเอกลักษณ์โรแมนติกในเรื่องเพราะผมก็ดูมาเยอะแล้วแต่แบบ แนวโรแมนติกอะถ้าคุณทำให้เนื้อเรื่องอินอะของตัวละครอะหรือเสน่ห์ของศิลปะการเล่าเรื่องของโรแมนติกอะถ้าคุณปูได้ไม่ดีอะมันก็ไม่ได้อินกับโรแมนติกขนาดเท่าไหร่บวกกับมันเป็นแนวฮาเลม อ่าซึ่งซีซั่นเนี่ยมันก็จะมีแนวฮาเลมหนึ่งเรื่องที่ไม่ใช่แนวยูริมิคาโนโนะอ่ะคุณฟังให้ดีนะผมจะรีวิวให้ฟังทำไมผมถึงพูดถึงมิคาโนโนะเพราะอย่างแรกมันคือฮาเลมแต่มันคนละโทนกันนะเพราะนั่นคือเพราะอันนี้คือ girl love อันนี้คือโรแมนติกธรรมดาเลยโรแมนติกแบบแนวฮาเลมสามคนอันนี้คือแบบเป็นหญิงไงเข้าใจไหมคือมันมันโทนเหมือนกันก็คือสิ่งที่ผมจะบอกก็คือไอ้แนวฮาเลมน่ะถ้าคุณปูเนื้อเรื่องตัวละครที่มันอยู่ในกลุ่มฮาเลมของตัวหลักเนี่ยที่เป็นตัวชูโรงเช่นตัวของอ่าตัวของเนราโกะเนี่ยตัวของเรนาโกะเนี่ยถ้าคุณปูไอ้กลุ่มตัวละครเนราโกะแบบได้ไม่ดีมากพอเนี่ยคนจะอินกับเนื้อเรื่องที่มันปูตัวละครนั้นยากมากหรืออินได้ไม่ดีเท่าตัวละครอื่นซึ่งแนวฮาเลมหลายเรื่องมันทำยังไงไม่ได้อ่ะเรานับในปีนี้เลยก็ได้มีคาโนโนะกับแฟนแฟนร้อยแฟนร้อยก็ไม่ได้ดีเรื่องขนาดนั้นนะภาคนี้เออ มันก็เป็นปัญหาหลายๆด้านที่ แนวฮาเลมพยายามแก้ไขแล้ว แต่มันก็ยากจริงๆ ที่จะไม่มีเรื่องที่แก้ไขดีจริงขนาดแฝดแฝดห้ายังทำได้ไม่ดีเลยนะบางตัวเออมันก็เลยเป็นปัญหาที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นการบ้านใหญ่มากว่าถ้าคุณจะทำแนวฮาเลมนะคุณจะปูตัวละครให้ดียังไงบ้างซึ่งไอ้นี่แก้ปัญหาเลยก็คือเอาตัวละครหนึ่งไปเล่า movie <laughs> ก็เลยแบ่งสามตัวอ่ะง่าย โอ้แต่มันมันก็เป็นข้อดีตรงนี้เดี๋ยวอ๋อกูแบ่งสามตัวมันเลยง่ายกว่า movie เดี๋ยวไปเล่าตัวละครสี่คนเลยคนเดียวเลยตัวที่สี่คนเดียวเลยไม่รู้เล่ากี่ชั่วโมงนะคงจะมาชั่วโมงหนึ่งสามตอนจบอย่างเงี้ยคือแบบ แม่ มันก็แบบ นะ คือผมไม่รู้จะพูดไงดีแต่แบบเออถ้ามันก็อย่างงี้ก็โอเคมันก็แบ่งได้ดีแบ่งโฟกัสตัวละครแบบเฮ้ยตรงนี้เล่าได้ดีอะไรก็ตามแต่ขอถามหน่อยครับว่าเฮ้ยถ้าคุณเล่าตัวละครเรนาโกะแล้วก็รวมกันสี่คนเนี่ยคุณอิน เท่าเท่าเข้ากันทุกคนไหม มันเป็นดาบสองคมเลยไปกับแนวฮาเลมอะถ้าคุณปูทุกตัวละครไม่ดีอะแม่งจบเลย คือแบบเราจะไม่อินทุกคนเลยแล้วเราจะอวยกับตัวละครตัวละครหนึ่งซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของเราของเราเราเลือก waifu ของแบบในฮาเลมว่าเราต้องเลือกสักคนหนึ่งอะถึงแม้มันจะไม่ได้สมสมหวังเลยในช่วงตอนจบแต่กูชอบคนเนี้ย ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของ character เราไม่มีปัญหาเราเลือกอะไรได้อยู่แล้วเว้ยแต่ว่าในมุมมองผมบอกว่าถ้าคุณจะ ผมอยากให้เนื้อเรื่องของแนวฮาเลมที่มันเป็นแนวโรแมนติกอะมีเอกลักษณ์ทุกคนรู้สึกว่าตัวละครทุกตัวละครสามารถเป็นแฟนเพียงหนึ่งเดียวของตัวละครนั้นได้ มันรู้สึกว่าเราเราอินได้ซึ่งแฝดห้ามันก็แก้ปัญหาในภาคที่สองได้ซึ่งเรารู้สึกว่าเราอินทุกคนได้ดีแล้วรู้สึกว่าทุกตัวละครสามารถสมมงได้สบายๆเลยแต่แบบ ในซีรีส์เนี่ยผมว่า ปัญหาของแนวโรแมนติกยูริเลยคือไอซีเนี่ยข้อดีมันเลยมันมีศิลปะการเล่าเรื่องที่เรียกได้ว่าโอเค แต่โรแมนติกของมันอะจืด จืดไม่ได้จืดที่สุดนะผมบอกกันว่าผมเคยพูดรีวิวแมโรแมนติกประมาณน่าสุดตอนนี้น่าจะสี่เรื่องแล้วมั้งที่เราพูดถึงโรแมนติกไปเนี่ย สี่ห้าเรื่องแล้วแต่ผมบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในโรแมนติกที่จืดเกือบที่สุดแล้วกันเพราะมันมีหนึ่งเรื่องเพราะอย่างแรกครับเรื่องนี้แม่งมีศิลปะการเล่าเรื่อง แม่งมีซีนที่ผมพูดเลยว่าซีนโรแมนติกของแนวยูริสวยมากผมไม่ชอบแนวยูริที่แอร์อะไรจะดูดปากแล้วจะจกกันนะมันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยแต่นี่มันมีซีนดูดปากกันอะไรตามแต่มันมีศิลปะหรือการสื่ออารมณ์หรือเหตุผลอะไรต่างมากมายที่มันปูมาแล้วมัน work ผมเลยชอบการเรื่องราวบรรยากาศของการปูตัวละครระหว่างที่เรนาโกะได้มาเจอเหล่าตัวละครที่บอกมามันมีประเด็นดราม่ามันมีอะไรเกิดขึ้นมาอะไรตามผมว่าตรงเนี้ยมันโอเคเลยในการปูศิลปะการเล่าเรื่องแต่โรแมนติก มันไม่ดีทุกตัวละคร มันไม่มีเรื่องราวปมประเด็นที่มาที่ไปบางอย่างตัวละครยืดเกินไปและน่ารำคาญเกินไป ผมรู้สึกเสียดายมากถ้าคุณจะไม่ชอบตัวละครซาสึกิ อันนี้ผมเข้าใจหรือคุณจะไม่ได้ชอบตัวละครอย่างเช่นตัวของอาจิโซขนาดนั้นที่เป็นตัวละครกับกับกึ่งอะไรตั้งหนาก็ไม่รู้อะไรเนี่ยแต่ผมพูดเลยว่าไอ้เรื่องราวของมันอะ มันปูให้ความน่าสนใจมันมากขึ้นกว่าเดิมได้ แต่เพียงแต่ว่ามันติดแค่ว่ามันมันมีสิบเอ็ดตอนอะมันติดแค่ว่ามันยืดเพื่อให้ทำสิบเอ็ดตอนถ้าที่ว่าคุณปูเหมือนเนื้อเรื่องของใหม่ก็ได้คุณปูเนื้อเรื่องของใหม่ประมาณสามตอนสี่ตอนแรกคุณอินกับตัวละครใหม่ได้ละมันมีศิลปะแล้วมันมีองค์ประกอบมันมีความโรแมนติกที่มันปูมาจากว่าเฮ้ยจากแบบฉันไม่อยากเป็นเพื่อนสนิทของเธอฉันอยากเป็นแฟนของเธอฉันอยากเป็นคนที่ดูใจของเธออะไรก็ตามมันปูรายละเอียดตรงนั้นอ่ะจนผมรู้สึกว่าไอ้ไมค์มัน character คุณหนูกวนตีนกวนตีนกวนตีนอะไรก็ตามมีความแบบเออก้ำกึ่งกึ่งบางอย่างตามมีความแบบเนื้อเรื่อง what the fuck อย่างว่าที่เราเห็นแบบเนื้อเรื่องระหว่างเรนาโกะกับไมค์ตรงนั้นอ่ะแต่การปูของมันอ่ะมันมีการเล่าเรื่องอะไรต่างที่ผมรู้สึกว่าเออถ้าคุณจะปูแนวโรแมนติกอ่ะคุณจะปูตรงนี้ได้ดีขนาดไหนก็ตามซึ่งมันก็ทำไม่ดีแต่ว่าปัญหาคือในเรื่องจากนี้แหละแล้วก็บทบาทของตัวละครใหม่ที่มันก็ปูหย่อนเรื่อยๆกับเรื่องราวความรักเพื่อนสนิทตามแล้วก็ฮาเลมเรนาโกะเนี่ยผมว่าตัวละครหลักของเรนาโกะอ่ะไม่ได้ดีเท่าคู่รักไม่ได้ดีเท่าตัวละครนี้ก็ตาม character เรนาโกะมันยังเป็น character ที่ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นตัวละครในเชิงแบบเออมันก็น่าเอ็นดูอ่ะเรนาโกะแต่แบบผมว่า character เรนาโกะมันสามารถมีพัฒนาการตัวละครที่ก็ดีมากกว่านี้ซึ่งมันก็สอบผ่านตรงที่แบบเรนาโกะมันก็มีการพัฒนาตัวละครที่ขยับมากขึ้นเลยก็ตามแต่ผมรู้สึกว่ากว่าเราจะเห็นการพัฒนาตัวละครเรนาโกะที่มันระบายอารมณ์ความรู้สึกอะไรมาแม่งคือช่วงท้ายๆที่มันเปิดปูในเรื่องของยูริคนที่สามอะแล้วมันก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยถ้าคุณปูในช่วงซาสึกิให้มันดีพวกเนี้ยคือซาสึกิมันปัญหาคือ character ตัวละครมันน่ารำคาญเกินไปแล้วมันยืดเกินไปจนผมรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ได้อินกับตัวละครของซาสึกิได้มากมายขนาดนั้นก็ตามอ่าแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือไอ้ที่ผมพูดว่าศิลปะการเล่าเรื่องมันอ่ะมันดีเว้ยเพียงแต่ว่าช่วงหลังมันใช้น้อยมากมันใช้น้อยมากจนรู้สึกว่าผมไม่ได้อินเท่าตัวละครอื่นไม่ได้อินเท่าตัวใหม่ซาสึกิกับตัวของอาซิโซผมว่าการปูตัวละครพวกเนี้ยมันสามารถเล่าอะไรได้ดีมากกว่านี้เว้ยเพราะว่าผมพูดเลยว่าโรแมนติกของเรื่องเนี้ยมันมีความเป็น comedy girl love นิดนึงนะโรแมนติกนิดนึงนะแต่ผมบอกว่า comedy ของมันมันก็มีส่วนอมยิ้มอะไรต่างๆมากมายแต่มันรู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึก enjoy กับความโรไอ comedy ขนาดนั้นตามส่วนเรื่องโรแมนติกอะแม่งไอไอตอนนี้ผมบอกบอกนี่บอกว่าว่ามันมีบางส่วนสิบ สิบสองตอนผมพูดจำนวนตอนสิบสองตอนนะผมขอโทษผมพูดผิดไปสิบเอ็ดนะคือผมว่าโรแมนติกของมันอะมันน่าเบื่ออันนี้แหละคือปัญหามากที่ผมพูดว่าไอ้ศิลปะมันเลยสลับกันอะแบบเรื่องอื่นอะเรื่องฮาเลมเรื่องก่อนคืออะไรศิลปะกับเรื่องไม่ดีแต่โรแมนติกมันสนุกอยู่แต่เรื่องนี้ศิลปะกับเรื่องมันมีแต่โรแมนติกมันไม่สนุกขนาดเท่าไหร่เพราะมันยืดไปเรื่อยส่วนหนึ่งด้วยก็ตามแล้วมันมันทำให้มันปูความโรแมนติกที่แบบว่ามันไม่ทำให้รู้สึกอินได้มากมายขนาดนั้นก็ตามมันเลยเป็นอะไรน่าเสียดายที่คุณจะปูเอกลักษณ์ตัวละครของแนวยูริของเรื่องนี้แต่มันใช้ได้ไม่สุดเท่าไหร่จนผมแบบแอบน่าเสียดายนิดนึงตามนั้นครับผมก็เล่าอะไรไม่เยอะเท่าไหร่เนื่องจากว่าเนื้อหามันก็สิบสองตอนปูตัวละครสามคนยังมีตัวละครหนึ่งแล้วก็มีเรื่อง service ตัวละครอะไรต่างๆมากมายซึ่งแต่ถ้าเราบอกสรุปความเป็นแนวโรแมนติกอ่าของซีรีส์นี้แบบสรุปง่ายคือมันคือแนวโรแมนติกที่ผมว่าโอเคโอเคเลยเว้ยถ้าถ้าตัดของความเป็นแนว girl love ก่อน ถ้าตัดแนว girl love ไปตัดแนวยูริไปก่อน นี่คือแนวโรแมนติกที่ผมว่าโอเค ผมว่าไม่ได้เบื่อน่าเบื่ออะไรขนาดเท่าไหร่เว้ย คือมันอาจจะกลางๆด้านของความโรแมนติกกันตามแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมีก็คือไอซีนการเล่าเรื่องหรือซีน cinematic อะที่มันเล่าออกมาบางอย่างอะมันทำไม่ดีซะด้วย แล้วก็เรื่องราวตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันปูได้ดีเพียงแต่ว่ามันมันเนื้อหามัน soft พอเนื้อหามัน soft อะมันอาจจะข้อดีอย่างนึงคือมันดูง่ายมากอะมันดูง่ายมาก แต่เนื้อหามันแบบ มัน soft เกินไปจนเหมือนแบบ เอ้ยเราเราอยากได้ความ spicy มากกว่านี้ในการปูเรื่องราวของมันอะมันมีแนวฮาเลมอาจจะมีความเป็นเก่งแย่งชิงดีมีความขิงอะไรกันบางอย่างนะมีความ spicy กัน แต่นี่คือแบบ soft soft ปูแบบ soft ไปหมดอะมันอาจจะมีดราม่าช่วงแรกๆที่แบบเป็นเรื่องราวของไมค์อะแต่แบบผมรู้สึกว่าการปูหลังจากนั้นแม่ง soft ลงไปเรื่อยๆจนผมแบบผมไม่ได้อินกับดราม่าช่วงหลังขนาดนั้นเลยมันกลายเป็นโรแมนติกเรื่องราวของมันได้น่าเบื่อเกินไปหน่อยจนรู้สึกน่าเสียดายมากแต่เราพูดถึงแนว girl love ของมันยูริของมันละนี่คือในยุค สองพันยี่สิบ นี่นี่คือหนึ่งในเรื่องที่ดูง่ายที่สุดแล้ว <laughs> ในมุมมองผมนะตามนั้นนะครับ สำหรับผมก็โอเคแล้วแหละเอาล่ะก็พูดถึงงานแอนิเมชันนะครับผมโซเวทมาเธอร์ เอ่อเรื่องของผลงานภาคเนี่ยต้องบอกว่าผลงานของโซโลมาเธอร์ก่อนหน้านี้ก็คือแพทโซโลผสมเลยซึ่งงานภาพมันก็สดใสแบบสดใสไปไหนไม่รู้คือสว่างจ้าไปเลย <laughs> คือแบบอะไรก็ตามแต่ผมว่าจะบอกคืองานของโซโลมาเตอร์เรื่องนี้ก็นับว่าเป็นผลงานงานภาพที่ผมว่างานภาพการลงสีลงตัวที่สุดเลยแล้วมันมี cinematic ของการเล่าเรื่องโรแมนติกตรงเนี้ยที่ผมรู้สึกว่ามันเล่าแล้วมัน work ผมว่าโซโลมาเตอร์หลังจากเนี้ยอาจห้ามเขาทำมาตรฐานได้ดีเหมือนเดิมผมว่าก็เป็นมาตรฐานมากขึ้นกันแต่อันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันอีกทีก็คือตัวของ movie ของซีรีส์นี้ว่าเฮ้ย movie ไอเรื่องเราความไอเรื่องเรางานภาพที่แบบเป็น movie เรื่องแรกที่เขาทำเนี่ยมันจะเป็นงานที่ออกมาได้ดีแค่ไหนกันหรือแบบยกระดับของโซโลคนได้มากแค่ไหนอันนี้ก็ต้องรอดูกันแต่เรื่องงานภาพผมว่าก็ถือว่าดีขึ้นจากผลงานก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่งนะยกเว้นอลิฟิตานะอันนี้ช่างแม่งเลยตอนนั้นนะครับผมก็เรื่องดีไซน์ตัวละครคือเรื่องงานภาพมันระดับกลางๆค่อนข้างโอเคไปแล้วอันนี้ผมว่างานภาพของแนวประมาณนี้มันไม่ได้มีอะไรที่ต้องมากอะไรขนาดนั้นยกเว้นการใช้ cinematic นะตอนนั้นนะครับส่วนเรื่องดีไซน์ตัวละครโอเคทุกคนดีหมด ผมชอบเลยฮารุนาน้องสาวนางเอกคือแบบ <laughs> น่ารักเหลือเกินคือแบบอยากจะต่อยพี่แบบพี่แม่งหลายใจวะ <laughs> โคตรชาเลยเออตอนนั้นครับผมก็ character น้องสาวนะโอเคครับส่วนเรื่องของอ่า character นะดีไซน์ตัวละครครับโคจิโคจินะครับผมก็คือกับซีรีส์เนี่ยแหละ <laughs> ตอนนั้นนะครับส่วนเรื่องนักพากย์เนาะนักพากย์นะครับเรื่องนี้ไม่มีพากย์ไทยนะจ๊ะอ่าตามนั้นหรือหรือมีเดี๋ยวผมไม่รู้วะอันนี้ขอโทษด้วย <laughs> ตามนั้นนะครับผมก็คือตัวของเรนาโกะนะครับผมนากาโนระคันนะนะครับไม่โอนิชิซาโอรินะครับซาสึกินะครับผมยูจิโนเซคานะนะครับคาโอะครับธนากะทาอ่าทาคาโกะนะครับผมอาจิโซนะครับผมตัวของอาโซยุคารินะครับผมอิมามาริฮายุนะนะครับผมก็คือตัวของซากุระมายุนะครับผมก็เรื่องนักพากย์นะครับผมพากย์ได้ดีหมดทุกคนครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับน่ารักมากนะนักพากย์คนนี้นะครับผมส่วนนักพากย์ที่ผมชอบที่สุดเหรอ ไม่ไม่ต้องพูดเลยอะเพลงเปิดเพลงปิดครับมูลีมูลีชิกาเลนนะครับผมก็นานาโมอากาลินะครับผมเฮ้ยเพลงเปิดผมเพลงเปิดผมชอบนะน่ารักดีเพลงเปิดนะครับเพลงเปิดฟังเพลินมากเรื่องนี้ส่วนเพลงปิดนะครับผมก็คือตัวของตัวของมายโยซาวะนะครับผมตัวของฟิโอฟิโอโซฟิโนเลตนะครับผมเพลงปิดผม ผมว่าเพลงปิดมันโอเคอยู่นะแต่ว่าให้ผมอินนะผมจะชอบเพลงเปิดมันมากกว่า <laughs> ในมุมมองผมนะครับโอเค ส่วนด้านของ ซาวประกอบนะครับซาวประกอบคือตัวของฟูจิซาวะโยชิอากินะครับซึ่งก็เป็นคนทำซาวประกอบที่ผลงานก็มีผลงานมากมายเลยถ้าเราพูดถึงผลงานที่น่าจะรู้จักกันดีก็คือตัวของ Love Live มีเกตโนเกมโนไลท์ซีโร่โฮสกิโนโคนิโซยาริโมริเวสตาไลท์อ่าตัวของ Love Live Superstar พี่เทพ อ่าห้องเรียนจรชนอโปคาลิปโฮเทลอ่าทาโกปี้แล้วก็ซีรีส์นี้นะครับผม ก็สำหรับผมมองว่าซีซั่นนี้เขาทำซาวประกอบสองเรื่องเนาะก็ต้องบอกว่าซาวประกอบไอ้เรื่องทาโกปี้ดีกว่าแต่เรื่องนี้ถามว่าถ้าเราพูดถึงซาวประกอบแนวโรแมนติกผมว่าเป็นซาวประกอบที่ โอเคเลยไหม ก็ได้อยู่ครับผมเป็นแนวโรแมนติกในเรื่องนี้ซาวประกอบก็เข้าบรรยากาศโรแมนติกได้ดีครับแต่ว่ามันก็ไม่ดีเลิศขนาดเท่าไหร่ในมุมมองผมนะตามนั้นนะครับโอเคเรามาสู่คะแนนของซีรีส์แนวยูริเรื่องนี้กันนะครับผมก็เป็นอนิเมะนะครับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวของเรนโกะนะครับสาวโดดเดี่ยวนะที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตนนะครับผมแล้วก็อยู่ดีก็มาเจอกับตัวของไมค์แล้วก็อยากจะเป็นแฟนกันแล้วก็เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนสนิทกับการการเป็นแฟนเนี่ยนะครับกับแนวยูริของเรื่องนี้นะครับ comedy ยูริฮาเร็มสคูลนะครับก็นับว่าเป็นแนวโรแมนติกหนึ่งเรื่องที่ ก็ถามว่ามันดีขนาดไหมผมอยู่ว่าผมก็บอกว่าผมอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแต่ว่า ซีรีส์เนี่ยมันมีข้อดีของมันคือมันมี cinematic บางอย่างที่เล่าเรื่องได้ค่อนข้างที่จะทำได้ดีแล้วก็องค์ประกอบอะไรต่างได้ดีแต่เพียงแต่ว่าโรแมนติกของมันค่อนข้างจืดผมเลยพูดว่าเป็นโรแมนติกหนึ่งในเรื่องที่มันจืดในซีซั่นนี้แล้วก็มันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบห่วยที่สุดในซีซั่นนี้เพราะมันมีหนึ่งเรื่องที่คะแนนเท่ากันเรื่องนี้แต่แต่ว่าก็มันก็ระดับต่างกันแต่สิ่งหนึ่งอะที่เรื่องเนี้ยมันนำนำเสนอได้ค่อนข้างไม่ค่อยดีก็คือโรแมนติกมันที่มันจืด โรแมนติกมันจืดเลยถึงแม้จะเป็นซีน cinematic กันแล้วเรื่องที่รู้สึกว่าเราโอเคกับเรื่องตรงนี้นะแต่มันจืดจนผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อินกับเรื่องราวของตรงนี้ขนาดนั้นเท่าไหร่จนรู้สึกว่าน่าเสียดายที่บางตัวละครควรจะเล่ากว่านี้ก็เป็นข้อเสียของด้านแนวฮาเร็มที่มันก็แก้กันยากจริงแต่ถ้าแก้ได้มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เจ๋งนะตามนั้นนะครับก็สำหรับเรื่องนี้ครับโอเคครับผมให้หกครับผมก็ อยากให้สูงกว่านี้แต่เพียงแต่ว่าตัวละครองค์ประกอบเรื่องราวมันยังไม่ครบอะก็คุณไปขายมูวี่อะผมก็เอามารวมกันไม่ได้อีกพอผมจะได้ดูอีกทีก็คือตอนไหนอะ ใช่ไหมก็อยู่ประมาณ สามสี่ เดือนข้างหน้ากว่าผมจะได้ดูอีกรอบหนึ่งอะคือผมจะได้ดูมูวี่ที่แบบเล่าอีกตัวละครหนึ่งอะไรก็ตามแล้วก็เล่าแบบอะไรก็ตามมากมายคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นไงต่อกับตัวของมูวี่แต่ว่า พอเราพูดถึงตัวของทีวีซีรีส์ต้องบอกว่าสิบสองตอนมันก็เล่าองค์ประกอบทั้งสามคนได้โอเคที่สุดเท่าที่ทำได้ละกันผมวันนี้ละกันแต่ว่า สำหรับคนดูอย่างพวกเราถ้าเราอยากได้โรแมนติกที่มีอะไรที่มากกว่านี้ผมว่าก็ต้องยาคาเตะคิวเนี่ยเลือแต่มันแบบ มันก็ทำไม่ได้อย่างนั้นหรอกเพราะแนวนั้นมันก็แบบแค่สองคนแค่นั้น แต่นี้มันปูนาเลมต้องปูอีกด้านหนึ่งมันต้องปูอีกส่วนหนึ่งก็ตามคุณต้องปู cinematic ของทั้งสามคนออกมาได้ดีแค่ไหนคุณต้องปูโรแมนติกของตัวละครได้ดีแค่ไหนมันยากเว้ยเข้าใจแต่มันก็ทำได้ดีมากกว่านี้ได้เพียงแต่ว่าคุณพยายามแบบพยายามทำเนื้อหาให้มันแบบมันมีอะไรมากกว่านี้หรือแบบ ทำได้ดีมากกว่านี้องค์ประกอบของในเรื่องที่มากกว่านี้แต่เพียงแต่ว่าแบบ ก็นะด้วยเวลาที่จำกัดเลยถ้าแบบซีรีส์นี้การปูตัวละครมันก็มีให้ทุกคนนะครับมันก็ทำใจในด้านนี้แล้วกันแต่ก็ยอมรับตรงครับเรื่องนี้ก็โอเคมันก็ได้ประมาณนี้จริงๆนั่นแหละแต่แล้วนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับผมให้หกคะแนนถามว่าเหมาะสมไหมก็เหมาะสมครับผมครับถามแนะนำไหม ก็แนะนำนะสำหรับใครที่อยากดูแนวยูริในไม่กี่เรื่องในยุคนี้นะก็ลองไปหาดูได้แล้วก็เป็นแนวที่ยูริที่ดูง่ายดีแต่ถ้าเราพูดถึงโรแมนติกครับซีซั่นนี้ผมว่ามีเนื้อเรื่องที่หลายๆเรื่องที่ดีมากกว่าตอนที่ผมเคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็ไปหาดูกันได้นะโอเคครับผม Watashi ga Koibito ni Nareru wo ใจมุลีมุลีครับมุลีจานาคตะครับผมหรือชื่อไทยให้เป็นแฟนได้ไงไม่เอาไม่ไหวหรอกหรือว่าจะไหวนะผมให้หกเต็มสิบครับโอเคเจอประสบการณ์รู้ไหมส่วนนี้ครับกับการดูแลต่อนะครับว่าชอบตามได้แล้วก็ขอฝากเขาเช่นนะครับผมก็เรื่องนี้จะเป็นนั้นก็ติดตามชมของผมโอเคส่วนนี้ก่อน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 แล้วมาใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย